สวัสดีครับพี่น้องมิตรหมอแคนแฟนหมอลำ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ นี่ครับ มื้อนี้ก็มารายงานสถานการณ์นะครับ จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ นี่อยู่เขตอำเภอหนองไผ่นะครับ น้ำคลองศรีเทพนะครับ ตอนนี้ก็มาแล้วเด้อครับพี่น้อง ผู้ใดที่บ้านเรือนอยู่ข้างแม่น้ำข้างตลิ่งนะครับ ก็เตรียมตัวสังเกตสถานการณ์น้ำนะครับ นี่ มื้อคืนจากน้ำต่ำๆ นะครับ นี่ มื้อวานน้ำต่ำๆ บัดตอนเช้ามานี่ โอ้โห น้ำมาแล้วครับ น้ำมาแฮงแล้ว สถานการณ์ตอนนี้ก็น้ำมาจากทางเหนือนะครับผม หล่มสักเพชรบูรณ์นี่ น้ำลงมาจากทางพุ้น น้ำมาแฮงครับปีนี้ นี่ครับเป็นคลองศรีเทพนะครับ กะสถานการณ์น้ำก็ตอนนี้ก็น่าวิตกนะครับ เตือนไว้ครับ ช่วงนี้ช่วงฝนตก พายุมาพอดีนะครับ บ้านผู้ใดอยู่ข้างแม่น้ำ ข้างห้วยหนองคลองบึงนะครับ ก็เตรียมรับมือสถานการณ์น้ำได้เลยครับ จังหวัดเพชรบูรณ์ โซนหล่มสักนี่ก็เมื่อวานก็ท่วมไปแล้ว ท่วมน้ำป่าไหลหลาก แล้วก็บ้านเรือนหลายหลังคานะครับ ก็เริ่มท่วมนะครับ นี่ก็เพชรบูรณ์ สถานการณ์น้ำในจังหวัดเพชรบูรณ์ก็น่าเป็นห่วงนะครับพี่น้อง นี่ครับ น่ากลัวครับ น้ำมาแบบนี้ พุ้นน้ำเบิ่งป่องฝายมัน น้ำมันก็ น้ำน่าจะมาช่วงจักโมงบุ ตีเท่าใดเมื่อคืน 5 ทุ่มก็ยังนี่อยู่ อาจจะมาช่วงหลังเที่ยงคืนนะครับ น้ำไหลมาแฮง แต่ก็บ่น่า ดูบ่แน่ใจว่าสิท่วมถึงนี่บ่ แต่ท่วมหนัก ท่วมหนักสุดนะครับ ท่วมหนักสุดก็ถึงกำแพงอะ ที่ว่าน้ำมาหลายๆ สุด ที่หนักสุดๆ นะครับ ก็ถึงกำแพงนะครับ นี่ก็ห่างกำแพงหลายเติบอยู่พี่น้อง ก็เฝ้าเบิ่งสถานการณ์นะครับ ไปเรื่อยๆ นะครับ อันนี้ก็ดงผักปอด ทางพุ้นมันก็เป็นเนาะ มันบ่ไปเนาะ มันเป็นหญ้า มันบ่พัดไป มันเกาะกันไว้ มันเลยเฮ็ดให้น้ำระบายช้าแหน่จักหน่อยครับ แล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพิ่นก็สิมาเบิ่งแหละเนาะ คลองศรีเทพนะครับผม พี่น้องชาวบ้านเพิ่นก็ออกมาเบิ่ง อันตรายนะครับช่วงนี้ เกี่ยวกับน้ำนี่ ลูกเล็กเด็กแดง ผู้ใดมีลูกเล็กเด็กแดงนะครับ เด็กน้อยกะระวังเด้อครับเด้อ อย่าให้ไปเล่นน้ำเล่นท่า เหตุการณ์ก็ขอแสดงความเสียใจกับคุณเบิ้ล ปทุมราชนะครับ ที่สูญเสียน้องชายไป น้องชายสุดที่รักจากไปนะครับผม เนื่องจากนี่ครับ เล่นน้ำนะครับ ตามที่ได้อ่านข่าวมานะครับผม คนอยู่ก็สู้ต่อไปครับ เป็นกำลังใจให้นะครับผม นะครับ เป็นกำลังใจให้พี่น้องประชาชนทุกหลังคาเรือนที่ประสบปัญหาอุทกภัยอยู่ตอนนี้นะครับผม ตอนนี้หน่วยงาน หลายๆ หน่วยงานก็ได้ให้ความช่วยเหลือนะครับ ไปขนสิ่งขนของขึ้นที่สูง พาผู้เฒ่าผู้แก่ลูกเล็กเด็กแดง ออกจากพื้นที่แล้วนะครับผม ทางโลมนะครับ ทางโลม ทางเพชรบูรณ์ ก็น่าเป็นห่วงนะครับ น้ำมาทุกปี เป็นวิกฤตทุกปีนะครับพี่น้อง น้ำมา พัดผักปอดไป ผักปอดมันก็บ่ไปเนาะ มันบ่มีผู้ใดไปดึงออกเนาะ นี่หลายครับผักปอด เลิก โอ้ย งามไวขนาดเลย ป่าผักบุ้ง ตีเบ็ดนะ ตีเบ็ดรถนี่ ปลาหลายขนาด สัตว์จะตบตบอยู่ สถานการณ์น่าเป็นห่วงครับ น้ำตอนนี้มาแฮงอยู่ เริ่มมาเรื่อยๆ นะครับ น้ำมาจากทางเหนือ น้องที่เห็นคลิปเก่าๆ ผมตะกี้มันบ่เลิกเด้ ฟังนี่ โห น้ำเลิก ลึกมาก น้ำมานะครับ
กำลังมา
ครับ ยังติดอยู่นี่เด้อ
มันนี่หน้าป่า เดี๋ยวน้ำเขามามันจะแรง จะแดงละ เดี๋ยวมันจะแดง
น้ำภูเขา ดูความแฮงของน้ำครับ ดู เอาพี่น้องกะนี่ครับ เอาคลิปมาฝากเด้อ ผู้ใดที่อยู่บ้านใกล้แม่น้ำให้ติดตามนะครับ ข่าวสาร หรือสังเกตน้ำนะครับผม วิกฤตกะขนของขึ้นที่สูงหรืออพยพกันนะครับ เอาคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ครับ พี่น้อง เป็นกำลังใจให้พี่น้องทุกคนครับ